สารไปขอร้องให้หน่อยสิ
แม่หยุดพูดได้แล้วค่ะหนูเป็นคนดูโปรเจกต์นี้ หนูก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้สิ หนูจะจ่ายเงินคืนทั้งหมดด้วยตัวหนูเอง
นี่จะมาอวดดีอีกลูกจะไปหาเงินที่ไหนมาให้ฮะ ลูกเป็นหนี้ก้อนโตเชียวนะ แม้ไม่กินไม่ดื่มไป8 ชาติแล้วยังหาเงินมาคืนได้ไม่หมดเลยอะ เฮ้ยนี่สันสารสันสารสันสารหนูก็รู้ว่าป้ารักหนูที่สุดตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมฮะช่วยป้าหน่อยนะ ถ้าหนูไม่ช่วยป้าป้าจะไปฆ่าตัวตายจริงๆนะ จะไปตายแล้ว
ป้าคะ
พอได้แล้ว
ไม่อยากอยู่
ปู่คะ
ไปเถอะ
นี่ คุณอยู่บ้านเป็นเพื่อนพ่อนะ เราจะไปพบเฟิงเถิงหลิวหลิว เล่าทุกอย่างทั้งหมดให้ลุงฟังด้วยนะ
ดีดีดีค่ะดีค่ะสารเร็วจ้ะเร็วเร็วเร็วเลยนะเร็วเดินดีๆล่ะเนอะ
ป้า ไม่เป็นไรนะคะพ่อ
ไปเถอะ ผมต้องขอโทษด้วย ผมไม่สามารถให้ซานซานแต่งงานกับคุณได้
ทำไมคะ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนะเราไม่ได้มาคุยเรื่องนี้ฉันอยากให้เราขอความเมตตา
เงียบนะ ตอนนี้ฉันรู้เรื่องทั้งหมดแล้วจะให้ฉันแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น แล้วให้ซานซานแต่งงานเลย ตอนนี้ ในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัวซู ฉันจะให้คำมั่นว่าจะชดใช้เงิน10 ล้านให้
คุณลุงคะ10 ล้านก็คิดซะว่าเป็นการลงทุนของครอบครัวการลงทุนกับการแต่งงานมันเอามารวมกันไม่ได้นะคะเราไม่อยากให้ซันซานชดใช้แล้วก็ไม่อยากให้ตระกูลซูมาชดใช้ด้วย
ไม่ได้หรอก ไม่ว่ายังไง การแต่งงาน ก็ต้องถูกยกเลิก ซานซาน จะแต่งงาน ทั้งที่เป็นหนี้กับครอบครัวเฟิงไม่ได้หรอก ฉันในนามของคนตระกูลซู ไม่ขอเอาเปรียบคนอื่น
แต่พวกเขาก็กำลังจะแต่งงานกันยังไงก็ต้องเป็นครอบครัวเดียวกันคุณน้าไม่ต้องคิดมากไปแล้วค่ะ
คุณเฟิง ได้โปรดเข้าใจด้วยเถอะ ตระกูลซูเราแต่งลูกสาวออกไป ไม่ได้ขายลูกสาว ผมไม่เห็นด้วย กับการแต่งงานในครั้งนี้
พ่อคะ เฟิงเถิง อย่าไปฟังคุณอานะคะ ฉันเป็นคนเดียวที่รับผิดชอบฉันไม่ดูแลเงินให้ดีที่ปล่อยให้เฉิงฮาวขโมยเงิน ฉันเป็นลูกเลี้ยงของตระกูลซู ฉันไม่มีสายเลือดเกี่ยวข้องกับตระกูลซูเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับซันซานและไม่เกี่ยวกับการแต่งงานด้วยค่ะ
พูดอะไรโง่ๆแบบนี้ล่ะเธอจะมีปัญญาอะไรไปใช้เงินคืนตั้ง10 ล้านเหรอชีวิตเธอน่ะจะย่อยยับยังไม่รู้ตัวอีกเหรอนี่เงิน10 ล้านนะจะไปหาเงินที่ไหนมาคืนเขาพูดไม่
หยุดพูดได้แล้ว พอเลย
แม่คะ
รู้จักคิดเลยยีลูก
หยุดพูดสัก
พอทีเถอะ
บ้านี่
ทีนะ
ซานซานไม่สามารถยกเลิกงานแต่งงาน
หยุดพูดเถอะ
มัน
ได้นะ
แหม
<laughs>
เธอยัง อยากแต่งงานกับฉันอยู่ไหม
ฉันไม่รู้
สุสาน อะไรคือความหมายของการแต่งงาน
ความหมายเหรอ การแต่งงาน
การแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคน ที่เขามีความรักต่อกัน ไม่คำนึงถึงสุขภาพไม่ว่ายามจนยามรวยจะไม่ทิ้งกัน แต่เพราะเงิน10 ล้านเนี่ย เธอจะไม่อยากแต่งงานแล้วอย่างนั้นเหรอ
แต่นั่นเงิน10 ล้าน เพราะหลิวหลิวเป็นคนในครอบครัว และเพราะฉันคุณถึงเชื่อใจหลิวหลิว ฉันไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดี
ถ้าเราแต่งงานเราคือครอบครัวเดียวกัน ไม่ว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เราจะเผชิญหน้ามันด้วยกัน ฉันไม่ชอบที่พ่อเธอพูดเลยว่า ครอบครัวเธอเป็นหนี้ครอบครัวฉัน สุสาน แค่เพราะเงิน10 ล้านเธอก็หวั่นไหวแล้วเหรอ ฉันขอถามหน่อย ถ้าฉันเป็นหนี้ 2-3 พันล้านหยวนแล้วบริษัทเกิดล้มลงแล้วฉัน ทำอะไรแก้ไขไม่ได้เลย เธอจะทิ้งฉันไปอย่างนั้นเหรอ
ไม่ทิ้ง แต่ว่า ฝั่งหนึ่งเป็นคุณอีกฝั่งก็พ่อ ฉันต้องคิดถึงความรู้สึกของพ่อด้วย ฟังเถิง ฉันไม่รู้จริงๆว่าควรทำยังไง
ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นน่ะ